สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบุญรอดฟาร์มอีกแล้วนะคะ จะพามาทำความสะอาดกรงครั้งสุดท้าย แล้วก็จะเรียงถาดทรายลงให้ตั๊กแตนไข่พร้อมไปเลยนะคะ เราก็เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ถุงมือแมสนะคะ ถุงเท้ายางที่จะเข้าไปในกรงน้องนะคะ เอ่อทางฟาร์มนะคะเดี๋ยวจะแนะนำข้อดีของมุ้งของทางฟาร์มนะคะอ่ะนี่นะคะเราก็จะดึงพวกเอ่อเศษออกก่อนที่จะไม่ให้น้องตื่นนะคะ นี่ดึงไปทางนี้เลยอ่ะมุ้งของทางฟาร์มนะคะ นี่ค่ะ เราถอดสลักออกเลยค่ะเห็นไหมอ่าพอถอดสลักปุ๊บเราเรายก ตีนมุ้งขึ้นนะคะ นี่แล้วเราก็เข้าไปดึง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 ทำความสะอาดออกมาเลยค่ะ โดยที่ตัวเรานะแทบไม่ต้องเข้าไปเลยนะคะอ่ะพอดึงทำความสะอาดด้านนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงอีกด้านนึงค่ะ นี่เลย พอดึงด้านนี้นะคะ ตลบเข้าไปเลยค่ะ นี่แน่น้องก็จะหนีขึ้นบนนะคะ เพราะตัวนี้เป็นวัยที่เขาติดปีกเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะหนีขึ้นข้างบนอย่างเดียวดูสิแป๊บเดียวเองสะอาดแล้ว นี่นะคะ เป็นข้อดีนะคะที่ทางฟาร์มได้คิดค้นมาแล้วว่าทำแบบนี้ละดีที่สุดเข้าไปทำความสะอาดนะคะ โดยที่เปอร์เซ็นต์การเสียหายน้อยมากที่สุดเลย อ่านี่ค่ะ เข้ามาแค่นี้เองค่ะ อยู่แค่ปลายมุ้งเลย เป็นไงคะนั่งตักกันแบบสบายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำความชื้นกับทรายละเอียดค่ะ เอ่อถ้าเอาน้ำพรมโดยที่ไม่ใช้สเปรย์นะคะทรายก็จะเปียกชื้นเกินไปอันนี้นะคะ เราก็จะทำให้ทรายมีความชื้นประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อที่จะให้น้องเข้าไปวางไข่ได้อย่างสะดวกนะคะอ่ะฉีดน้ำกันเข้าไปเลยเสร็จแล้วก็เอาทราย ลงถาดไข่ไปเลยค่ะ นี่นี่เรียงใส่ให้เต็มถาดนะคะ ถาดควรเป็นถาดหนานะ เพราะว่าทรายค่อนข้างหนักนะคะ เดี๋ยวพอเราทำทรายนะคะ ครบทุกถาดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปใส่ในกรงตั๊กแตนกันเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ ถาดทรายเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำเข้ามาที่มุ้งน้องได้เลยอ่านี่ก็เริ่มวางเรียงถาดทรายกันแล้วนะคะ สังเกตนะคะ เป็นถุงเท้ายางนะคะ ที่ใส่นะไม่แนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าเข้ามาในกรงตั๊กแตนนะคะ เพราะว่าอาจจะเหยียบน้องได้แล้วก็ติดเชื้อมาจากข้างนอกนะคะ ทุกอย่างจะต้องสะอาดเนาะอ่ะนี่เลยเข้ามาเรียงเรียงเรียงถาดเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนาะการเก็บไข่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกทีนะคะ วิธีการเก็บไข่ตอนนี้เราเรียงไข่ไปให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ฝากติดตามบุญรอดฟาร์มด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปกำจัดมดนะคะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะ